ด้านสื่อต่างประเทศยังคงออกมาชมนองริซ่าอย่างไม่หยุดหย่อนถึงแม้งานบุนการีที่ประเทศฝรั่งเศสจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามในขณะที่แฟนคลับบางส่วนนั้นก็ดีใจที่โรเซ่ได้ไปออกงานที่อังกฤษแต่แอบเสียดายชุดนิดนึงเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เริ่มที่น้องลิซ่าก่อนเลยจากนิตยสารออรุ่นะฮะโดยบอกว่าน้องลิซ่านั้นเป็นตัวแทนของแบรนด์บุลการี่ที่ดูหรูหราไฮโซแพงมากเนื้อข่าวก็เขียนว่าลิซ่านั้นได้มีโอกาสไปร่วมง,งานที่กรุงปารีสฝรั่งเศสในฐานะตัวแทนของแบรนด์บุลการี่ซึ่งเป็นคืนที่จัดเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่มีการโชว์เครื่องประดับระดับไฮจิวเวรี่มากมายแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากแถมยังได้ประกบตัวแม่แบบไหลต่อไล่เลยทีเดียวในฐานะตัวแทนระดับโลกคนนี้ในคืนนั้นลิซ่าสวมใส่ชุดเดเเเเปป็็นื้้อแดดดลละะิไไหหหทําาใครร่่่งงับตๆตๆม ในขณะที่ส่วนกระโปรงนั้นเป็นกระโปงเอวสูงปิดตั้งแต่ช่วงเอลลงมาจนถึงข้อเท้าชุดสีเหลืองนั้นตัดกับเครื่องประดับราคาแพงของบุนเกลีสีเขียวได้อย่างลงตัวอย่างน่ามหัศจรรย์ดูเข้ากันเป็นอย่างมากเครื่องประดับที่ลิซ่าสวมใส่อยู่นั้นเป็นเครื่องประดับของแบรนด์บุนเกรี่ทั้งสิน้นระดับไฮเอนที่สุดนาฬิกานั้นมาจากบุนเกรี่รุ่นเซอร์เพนติในขณะที่ชุดเดรสนั้นเป็นของแบรนด์เกาหลีพิงกงน่าจะอ่านอย่างงี้นะครับที่งานนี้ลิซ่ากลายเป็นที่พูดถึงมากที่สุดเธอได้รดรร่ร่่วววมมมมงงงงาาาาานนนกกกััับบคดดดยยยถถึึไู้้ปปปโซเ็ บุคคลที่โด่งดังมากๆในอินเดียแล้วก็แอนแฮตเวย์ซูปเปอร์สตาร์ระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาลิซ่านั้นดูเหมือนตอนนี้จะเป็นบุคคลที่โด่งดังอันดับต้นๆในเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ลิซ่าถือเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอยู่เหนือกว่าเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่เหนือกว่าเกาหลีนะฮะไม่ใช่อยู่เกาหลีเหนืออย่าอา่านผิดเด้อแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คืออนาคตของเธอดูเหมือนจะเติบโตไม่มีที่สิ้นสุดครับนี่นะครับนิตยสารอรวที่ไม่ใช่ขนมมาเขียนถึงน้องลิซ่าได้น่าสนใจเลยทีเดียวเธอนั้นไปไกลกว่าคําาาาว่เเเกกหลลลีไปปยอะะะแ้จ็นนรดับโ แถมได้ประกบไหล่ตัวแม่เต็มไปหมดสาหรับใครหลายคนที่อยากเห็นน้องลิซ่าผมยาวนะครับนี่ก็มีแฟนคลับตัดต่อมาให้ดูแล้วว่าถ้าเกิดน้องลิซ่าผมยาวแล้วใส่ชุดสีเหลืองชุดนี้ในงานบุนกอรี่จะเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าดูหรูหาาราอลังการไปอีกแบบนะครับส่วนบรักพิงก์อีกคนที่ได้ไปออกงานเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นโรเซ่ไปออกงานของทิฟฟานี่แอนโคจะไปร่วมงานทั้งสิ้น4วันโดยการเห็นว่าได้เจอกับแกวกระดกด,ด้วยนะว o นเดอร์ m ูแมนอ่าโรเซ่ก็มาในชุดสีขาวสวยหยาดเยิ้มนะครับแต่มีแฟนคลับบางคนรู้สึกกว่่่่าาชุดดนนีี้ยมมัมััไไคอพอพบโรซห หลอย่างคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าชุดโรเซ่เวลายืนเฉยๆก็ถ่ายรูปไหวแต่พอขยับเดินอะ่ะตรงเอวมันจะย่นทันทีจุดเด่นของโรเซ่คือมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะกว่าเพื่อนในวงน่าจะเน้นตรงนี้มากกว่าทรงผมก็ทรงเดิมๆแสกกลางทิ้งปอยไว้ปิดแก้มอ่ะแล้วก็บอกว่าเราแค่อยากเห็นการพัฒนาการที่ดีขึ้นเท่านั้นออกงานทั้งทีทีมที่ไปกับน้องโรเซ่เนี่ยน่าจะทําได้ดีกว่านี้นะไม่ได้ตําหนิโรเซ่ะนะแต่ตําหนิทีมงานที่ทํากับโรเซ่แบบนี้สไตลิสต์ควรจะทํากับศิลปินให้ดีกว่านี้หน่อยส่วนตัวเนี่ยมอง แล้วโพสท่าบิดเอวได้น่ารักมากได้ดีมากครีเอทสุดๆหรืออีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่าเราว่าชุดแชงอ่ะเราอาจจะตามไม่ถึงนะแต่มันไม่เสริมเครื่องประดับเลยดูกลืนไม่โดดเด่นทรงผมแชงน่าจะทําได้ดีกว่านี้ แต่รูปที่ถ่ายมาก็สวยมากๆแฟนคลับโรเซ่เนี่ยดูเหมือนจะเสียดายนะฮะอยากให้ทางสไตลิสของ YG ทํากับโรเซ่ให้ดีกว่านี้หน่อยนั่นเองครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นอะไรนะฮะสไตลิสของ Black พิงคนที่ชอบแกงสงสาวเหลือเกินชั่วโมงนี้ทั้งๆที่อีกไม่กี่เดือนก็จะหมดสัญญาแล้วนะจ๊ะน่าจะปรับปรุงขึ้นมาบ้างเนาะง,งานนี้แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าสาวๆจะได้ออกงานอย่างนี้อีกกี่ครั้งก่อนหมดสัญญาด้วยกันขอให้ได้ออกบ่อยๆแล้วกันครับแฟนคลับจะได้มีโมเมนต,ต์ดีๆให้ดูกันนนนนนาาะะท่ผู้้้ชมมคคคคลิปปีีก็รรรณณัับบบขอบุ